สำนักงานพาณิชย์จังหวัดหนองคายนะคะได้จัดงาน The Best of ESAN 2022 ค่ะเพื่อยกระดับการค้าภาคอีสานสู่ศูนย์กลางเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขงเน้นการท่องเที่ยวเชิงธุรกิจค่ะเพิ่มโอกาสนะคะและก็ทางการตลาดช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มเกษตรกรและผู้ประกอบการภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ที่ศูนย์การค้าบิ๊กซีหนองคายค่ะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนางศิริมาวัฒโนค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานค่ะ The Best of ESAN 2022 ค่ะที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดหนองคายร่วมบูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนค่ะในจังหวัดหนองคายจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 สิงหาคมค่ะ 2565 ภายในงานนะคะก็ประกอบด้วยสินค้าดีสินค้าเด่นค่ะจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ของจังหวัดหนองคาย นอกจากนี้ก็ยังมีสินค้าการเกษตรค่ะสินค้าเกษตรแปรรูปสินค้าหัตถกรรมค่ะสินค้าทอมือผ้าทอมือค่ะแล้วก็อาหารเครื่องดื่มกิจกรรมการเจรจาจับคู่ธุรกิจค่ะมีนาทีทองนาทีถูกเป็นต้นแล้วก็มีร้านค้าแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะเข้าร่วมจำนวนทั้งสิ้น 20 บูธค่ะ
ครับทางด้านนายวิโรจน์พิเภกครับพาณิชย์จังหวัดหนองคายก็บอกว่าครับงาน The Best of ESAN 2022 เนี่ยนะครับที่จัดขึ้นที่นี่ก็เพื่อที่จะยกระดับการค้าภาคอีสานสู่ศูนย์กลางเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำโขงนะครับโดยเน้นการท่องเที่ยวเชิงธุรกิจครับเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางการตลาด และก็ช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มเกษตรกรและกับผู้ประกอบการทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเพื่อสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือทางการค้าการเจรจาจับคู่ธุรกิจการลงทุนส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับตลอดจนสามารถขยายโอกาสทางการตลาดนำไปสู่การเชื่อมโยงการท่องเที่ยวการสร้างงานสร้างรายได้กับชุมชนได้พร้อมนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการหลังจากที่ช่วงโควิดอะค่ะหยุด
ครับ
ไม่ได้มีโอกาสออกบูธนะก็ได้มาขาย
เนียนครับ
สร้างรายได้ค่ะ